คลองสันอยู่ทั้งคุณ นี่คลองย่างในสะพานขาม ป่าธรรมชาติจะบ่ได้มาปล่อยดอก เพราะว่าก็สิบ่ได้มาปล่อยบอดด้วยจ้าแล้วเฮาได้ปลูกตั้งหัวปี อยู่หันเนี่ยปลูกดอกปลูกหลาโหดมันก็รอดไปนี่ ก็รอดมาอยู่ ก็สิปลูก ตอนนี้มันก็เริ่มใสแล้ว กล้วยนี่แม่ปลูกดอกบ่ได้มาฝอกมันอยู่ไกลบ้าน ก็เลยมีแต่ป่าธรรมชาติมาอยู่เองนะ อันนี้คือหมูป่าลูกคอก มันยังหยาบอยู่ แช่น้ำแล้ว ลงรอยแล้ว น้ำเริ่มใสเริ่มอันอยู่ตัวเลยจ้ะ แต่แรกมันก็ขุ่นอยู่ คลองสันอยู่ทั้งขุ่น นี่คลองย่างในสะพานขาม ในสะพานครับหนึ่งสองคลองสันอยู่ทั้งขุ่น นี่คือคลองย่าง น้ำเริ่มใจดีแล้วล่ะ น้ำมันเริ่มคลองย่างสอง คลองสันสอง น้ำเริ่มใสงามเลยจ้ะ มาว่าหันน้องอังอังกับน้องกระบอกก็ลง นะ แค่ปีเดียวปีนานี่ได้กินนอนเลยล่ะ จ้ะ เริ่มงามแล้วเด้สองก่อนนี่งามครับ คลองเงาสอง คลองสันสอง น้ำเริ่มใสงามเลยจ้ะ มาว่าหันน้องอังอังกับน้องกระบอกก็ลง สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายแก่ๆปูดองพี่น้องมันเลาะเบิ่ง คล้องใส่ไก่แม่ปูดอง แม่ปูดองเห็นอยู่คล้องใส่ไก่นี่สองหมูอยู่สาอีกสองหมู นะ อยู่สามหมูหนึ่งไงแล้วหมูหนึ่งน้อยๆซ้ำกันนี่แหละ ออกมาเอาพี่น้องเบิ่งปลาลูกคอกันนะเบิ่งน้ำกัน เห็นว่าพี่น้องบรรยากาศกัน นะ ที่ป่าอยู่นี่หลายหมูเลย แม่ปูดองเห็นอยู่คลองใส่ไก่นี่สองหมูอยู่สาอีกสองหมู นะ อยู่สามหมูหนึ่งไงแล้วหมูหนึ่งน้อยๆซ้ำกันนี่แหละ ไว้ก่อนหลายๆก่อน มันนำจะค่อยเสียต้นพร้าวมาใส่อีก ปูดองไม่ค่อยไผ่ดอกวันนี้สะพานมิตรยางอ้อมเอา เพราะว่ามันน้ำรถปนี้ก่อน ข้าวงามดีข้าวเลือดปีไก่ ทีนี้เลยบ่ได้ แม่ปูดองเห็นอยู่คลองใส่ไก่นี่สองหมูอยู่สาอีกสองหมู นะ อยู่สามหมูหนึ่งไงแล้วหมูหนึ่งน้อยๆซ้ำกันนี่แหละ แล้วมาปลูกอีก ทีนี้ปลูกต้นไม้ยางอื่นก่อน เอามันนั่นกับปีหน้าจังก็สิเริ่มปลูกแต่หัวปี แต่ถ้าบริหารน้ำมันก็ลงห้องเงาสอง ห้องสัตว์สอง น้ำเริ่มใสงามเลยจ้ะ มาว่าหันน้องอังอังกับน้องกระบอกก็ลงพอด้วยจ้าแล้วให้ได้ปลูกตั้งหัวปี อยู่หันเนี่ยปลูกดอกปลูกหลาโหดมันก็รอดไปนี่ ก็รอดมาอยู่ ก็สิปลูก ในสภาพครับนั่นสองคลองสันในทางคุณ นี่คือคลองย่า น้ำเริ่มใจดีแล้วล่ะ น้ำมันเลิกแล้วจ้าสวัสดีจ้าไปขำ น้ำเลิกเลยเนี่ยจ้าแม่ปูดองต้องจับไม่เด้ น้ำเลิก2 เมตร ข้ามขามไปขามมา สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายแก่ๆแม่ปูดองพี่น้องมันเลาะเบิ่ง คลองใส่ไก่แม่ปูดอง แต่ก็งามดีอยู่ น้ำท่วม ว่าต้องเสียท่อนั่นมันท่อมากอกระบายน้ำออก ระบายน้ำออกสภาพแต่ก็งามดีอยู่ น้ำท่วม ว่าต้องเสียท่อนั่นมันท่อมากอกระบายน้ำออก ระบายน้ำออกสภาพ ในสภาพครับนั่นสองคลองสันในทางคุณ นี่คือคลองย่า น้ำเริ่มใจดีแล้วล่ะ น้ำมันเลิกแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายแก่ๆแม่ปูดองพี่น้องมันเลาะเบิ่ง คลองใส่ไก่แม่ปูดอง ปลูกต้นปีกายนี่เด้ มันหันน้ำท่วมมันความท่วมมันแน่มันก็เลยเป็นการนั่นสิ น้ำท่วมได้จากสาเหตุแบบนี้ เดี๋ยวแม่ปูดองเอาท่อระบายมาใส่แล้วก็เลยไข่ออก แม่ปูดองเห็นอยู่คลองใส่ไก่นี่สองหมูอยู่สาอีกสองหมู นะ อยู่สามหมูหนึ่งไงแล้วหมูหนึ่งน้อยๆซ้ำกันนี่แหละ พอด้วยจ้าแล้วเขาได้ปลูกตั้งหัวปี อยู่หันเนี่ยปูดองปลูกหลาโหดมันก็รอดไปนี่ ก็รอดมาอยู่ ก็สิปลูกห้องเงาสอง ห้องสัตว์สอง น้ำเริ่มใสงามเลยจ้ะ มาว่าหันน้องอังอังกับน้องกระบอกก็ลง สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายแก่ๆแม่ปูดองพี่น้องมันเลาะเบิ่ง คลองใส่ไก่แม่ปูดอง แต่ก็งามดีอยู่ น้ำท่วม ว่าต้องเสียท่อนั่นมันท่อมากอกระบายน้ำออก ระบายน้ำออกสภาพด้วยจ้าแล้วเขาได้ปลูกตั้งหัวปี อยู่หันเนี่ยปูดองปลูกหลาโหดมันก็รอดไปนี่ ก็รอดมาอยู่ ก็สิปลูกห้องเงาสอง ห้องสัตว์สอง น้ำเริ่มใสงามเลยจ้ะ มาว่าหันน้องอังอังกับน้องกระบอกก็ลง ป่าธรรมชาติจะบ่ได้มาปล่อยดอก เพราะว่าก็สิบ่ได้มาปล่อยแช่น้ำแล้ว ลงรอยแล้ว น้ำเริ่มใสเริ่มอันอยู่ตัวเลยจ้ะ แต่แรกมันก็ขุ่นอยู่ คลองสันอยู่ทั้งขุ่น นี่คลองย่าในสะพานขามแต่ก็งามดีอยู่ น้ำท่วม ว่าต้องเสียท่อนั่นมันท่อมากอกระบายน้ำออก ระบายน้ำออกสภาพ คลองสันอยู่ทั้งคุณ นี่คลองย่าในสะพานขาม นะ แค่ปีเดียวปีนานี่ได้กินนอนเลยล่ะ จ้ะ เริ่มงามแล้วเด้ สองก่อนนี่ให้งามครับ น้ำไตขาม น้ำเลิกอยู่นี่จ้ะแม่ปูดองต้องจับไม้เด้ น้ำเลิก2 เมตร ห้ามขามไปขามมาปูดองไม่ค่อยไปดอกเดี๋ยวนี้สะพานมิตรยางอ้อมเอา เพราะว่ามันน้ำรถปนีกัน ข้าวงามดีข้าวเลือดติดใจ ทีนี้ได้บ่ได้ไปขาม น้ำเลิกอยู่นี่จ้ะแม่ปูดองต้องจับไม้เด้ น้ำเลิก2 เมตร ห้ามขามไปขามมาจ้าสวัสดีจ้าแต่ก็งามดีอยู่ น้ำท่วม ว่าต้องเสียท่อนั่นมันท่อมากอกระบายน้ำออก ระบายน้ำออกสภาพช่วงนี้ไม่ค่อยงามดอก จ้าแล้วก็ก่อไผ่ ปีเดียวงามคักเลยเด้จ้า เราเมืองรถก่อไผ่แค่ปีเดียว บ่มันใส่ไก่แล้วจ้ะเอาไปว่ามันกลายเป็นใส่เป็ดแล้ว ห้องใหญ่เลยไหมจ้ะ เป็นห้องน้อยๆเด้ ปลามีหอดปลาลูกควงห้องเงาสอง ห้องสัตว์สอง น้ำเริ่มใสงามเลยจ้ะ มาว่าหันน้องอังอังกับน้องกระบอกก็ลงแช่น้ำแล้ว ลงร้อยแล้ว น้ำเริ่มใสเริ่มอันยู่ตัวเลยจ้ะ ตอนแรกมันก็ขุ่นเยอะ นะ แค่ปีเดียวปีนานี่ได้กินนอนเลยล่ะจ้ะ เริ่มงามแล้วเด้ สองก่อนนี่ให้งามครับ น้ำคลองใส่ไก่เริ่มใสแล้วจ้ะ เดี๋ยวนี้น้ำใสแล้วเพราะว่าน้ำมันอยู่ตัวแล้ว ที่สี่คลองจ้ะอีกคลองฝั่งหนึ่ง คลองยาวไปขาม น้ำเลิกอยู่นี่จ้ะแม่ปูดองต้องจับไม้เด้ น้ำเลิก2 เมตร ห้ามขามไปขามมา ตอนนี้มันก็เริ่มใสแล้ว กล้วยนี่แม่ปูดองมาปลูกอีก ทีนี้ปลูกต้นไม้ยางอื่นก่อน เพราะมันนั่นกับปีหน้าจังก็สิเริ่มปลูกแต่หัวปี แต่ถ้าบริหารน้ำมันก็ลดแต่ก็งามดีอยู่ งามท่วม ว่าต้องเสียท่อนั่นมันท่อมากอกระบายน้ำออก ระบายน้ำออกสภาพ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายแก่ๆแม่ปูดองพี่น้องมันเลาะเบิ่ง คลองใส่ไก่แม่ปูดอง ช่วงนี้ไม่ค่อยงามดอก จ้ะแล้วก็ก่อไผ่ ปีเดียวงามคักเลยเด้จ้ะ เราเมืองรถก่อไผ่แค่ปีเดียว จะมาปลูกอีก ปีนี้ปลูกต้นไม้อย่างอื่นก่อน ถ้ามันนั่นกับปีหน้าจังก็สิเริ่มปลูกแต่หัวปี แต่ถ้าบ่ได้รดน้ำมันก็รก บ่แม่นมันไส้ไก่แล้วจ้ะ เอาไปว่ามันกลายเป็นไส้เป็ดแล้ว คลองใหญ่เลยแม่จ้ะ มันคลองน้อยๆเด้ ปลา มีฮอดปลาลูกควัก ซุมนี้บ่ค่อยงามดอกจ้ะ แล้วก็กอไผ่ ปีเดียวงามคักเลยเด้จ้ะ เดี๋ยวมึงรถกอไผ่แค่ปีเดียว จะมาปลูกอีก ปีนี้ปลูกต้นไม้อย่างอื่นก่อน ถ้ามันนั่นกับปีหน้าจังก็สิเริ่มปลูกแต่หัวปี แต่ถ้าบ่ได้รดน้ำมันก็รก คลองสั้นอยู่ทางพุ้น นี่คลองยาวนี่สะพานข้าม ผู้ดอกบ่ค่อยไปดอก เดี๋ยวนี้สะพานมีแต่ย่างอ้อมเอา เพราะว่ามันน้ำลดกว่านี้ก่อน ข้าวงามดีอยู่ ข้าวเหลือปีกาย ปีนี้เลยบ่ได้แช่น้ำแล้ว ลงรอยแล้ว น้ำเริ่มใส เริ่มอันอยู่ตัวแล้วจ้ะ ตอนแรกมันก็ขุ่นอยู่ ในสะพานครับ นั่นสองคลองสั้นอยู่ทางพุ้น นี่คือคลองยาว น้ำเริ่มใสดีแล้วล่ะ น้ำมันเลิกแล้วมาปลูกอีก ปีนี้ปลูกต้นไม้อย่างอื่นก่อน ถ้ามันนั่นกับปีหน้าจังก็สิเริ่มปลูกแต่หัวปี แต่ถ้าบ่ได้รดน้ำมันก็รก คลองสั้นอยู่ทางพุ้น นี่คลองยาวนี่สะพานข้าม ปลูกต้นปีกายนี่เด้ มันหันน้ำท่วมมันคัก ท่วมมันแน่มัน